น้อยจีจี้นะคะ1ขวบ10เดือน กำลังจะปอกไข่ต้มนะคะ ไหนจีจี้เงยหน้าหน่อยดิคะ จี้เงยหน้าหน่อยสิคะ จี้ขา เงยหน้าหน่อยสิคะเอาเปลือกไข่ออกแล้ว เอาเปลือกไข่ทิ้งนะ หยิบเปลือกไข่ทิ้ง โอ้โห เก่งจังเลย ปอกไข่กินเองได้แล้ว เปลือกไข่ทิ้งเลยค่ะ ทิ้งเปลือกไข่ เก่ง เอาเปลือกไข่ทิ้งนะคะ นั้นทิ้ง นั่นเปลือกไข่ทิ้ง เห็นไหมคะน้อง แต่ว่า เราต้องให้ไข่มันหายร้อนก่อนนะคะ ถึงจะปอกได้ค่ะ จีจี้ยิ้มหวานสิคะ ไหนจีจี้เงยหน้ามาสิคะ ยิ้มหวานสิคะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มสวยๆอ่ะ เอ้ยเก่งจังเลยแค่นี้นะคะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ร้อนไหม ร้อนไหม ไม่ร้อนไหม อ้าว ไม่ร้อน เป่าก่อนนะคะ ก่อนกิน เอายังไม่หมดเลยเปลือกไข่ เอาเปลือกไข่ทิ้งก่อนนี้ไม่หมดเลย ไหน อ้าม เป่าก่อนนะ ร้อนไหม โอ้โห อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย ค่อยๆกินค่ะ ค่อยๆกิน เป่าก่อน เป่าก่อน โอ้โห อร่อยเนาะ ไข่ปอกเอง โอ้โห อันนี้เรียกอะไร เรียกอะไร อะไร เรียกอะไร ขออะไร ขออะไร ขอไข่ งำ เคี้ยวด้วยนะคะ เคี้ยวด้วย เคี้ยว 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 เคี้ยวก่อน